เข้าเฟรมมา ก็อาหารคือ ก็คือสรุปว่าเราก็ไม่ได้ไลฟ์กับคนอื่นแล้วนะ
ตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะไปลำปางครับผมเพื่อไปตามง้อเขานะครับผม
ใช่ครับ
อ้าว
เพราะว่าตัวเองทำผิดนะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยทอมทอมอุ้ย
อุ้ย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 ใครไลน์มาล่ะครับ
ฮะ
ใครไลน์มาครับโอ้ยเดี๋ยวพวกพี่ก็ไลน์ความหมายแล้ว
นั่นสิ
วันนี้เจมอาจจะไม่ได้ปั่นเทรนนะแบบว่า
ครับผมวันนี้เป็น
อาจจะไม่ได้ปั่นเทรนแบบ real time อ่ะอาจจะแบบว่าเป็นทีมแบบว่า rerun
ได้ครับอย่าลืมช่วยกันปั่นเทรนด้วยนะครับ
เพราะว่าแบบ ติดภารกิจครับ
ด้วยนะครับอี พี เจ็ด อ๋อ อี พีนี้
ไม่เราอาจจะอยู่จักรวาลเดียวกันก็ได้
คือเน็ตกับเจมไปลำปางหมดเลยคิงเอื้อไปอยู่ลำปางยาวเลยค่ะ
เฮ้ยลำปางมีขี่ม้าปะเนี่ย มีขี่ม้าปะ
ใช่ไปลำปาง
มีขึ้นม้า
ขี่ม้านั่นมัน ดูไลฟ์อีกทีมีครับ
ไม่ลำปางมันแต่ละคือม้า
ขี่ม้านั่นมันได้หรือเปล่า
อันนี้พ่อพ่อเกิดลำปาง
อ๋อใช่ใช่เป็น
ใช่ลำปางรถแถว
เป็นอะไรนะเป็นลำปางรถม้าครับผม